เดี๋ยวมื้อนี้เฮาก็สิพามาเบิ่งน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เฮาเฮ็ดไว้นะคะ อันนี้ยังบ่ทันได้แช่บ่ทันได้ใส่แหม อันนี้คือไม่เชื่อแล้ว อันนี้จื่อบ่ได้ว่าน้ำเอามาแต่ไสมันเลยเป็นสีดำ แต่ว่าสองปุกนี่น่าจะมาจากแหล่งน้ำธรรมชาติเดียวกันนะคะ ก็เลยเป็นสีแดง อันนี้มันบ่ออก มันบ่เป็น มันได้เป็นสีนี่บ่ ปกติมันจะออกสีแดงทุกขวด เดี๋ยวเฮาสิลอง เพิ่นว่าให้เฮาเอาหัวเชื้อ เฮาเบิ่งในยูทูบมา เพิ่นบอกว่าให้เอาหัวเชื้อเทลงในขวด เฮาจะลองเบิ่งขวดนี้ เฮาสิปะไว้จักอาทิตย์ วันเสาร์หน้าจะสิมาเบิ่งความเปลี่ยนแปลง บาย